เดี๋ยวคุณหมักหมูไปแล้วกันเดี๋ยวผมเอาขยะไปทิ้งเอง
เอา
เสียคงเสียของอะไรเล่าเนี่ยผสมนิดเดียวเนี่ยเข้ากันแล้วนะเห็นไหม
เพิ่งจับขยะมาเมื่อกี้แล้วคุณก็ยังไม่ได้ล้างสกปรกนะคุณ
อืมหมดแล้วมั้ง
รับสมัครพนักงาน เออคุณคะ ขอโทษนะคะ อยากทราบว่าที่ร้านนี้ยังรับพนักงานอยู่ไหมคะ
รับครับสนใจเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พอดีว่าฉันกำลังหางานพาร์ทไทม์ทำอยู่พอดีเลยค่ะ
อ๋อพอดีเลยผมขาดคนอยู่พอดี ผมให้ค่าแรงวันละสามร้อยห้าสิบนะครับ เลิกงานได้เลยป่ะฮะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ฉันพร้อมทำงานวันนี้เลยค่ะ เออว่าแต่คุณมีอะไรให้ฉันทำบ้างคะ แล้วก็คุณคุณต้องสอนงานฉันด้วยไหมอ่ะ
ก็มีนิดหน่อยฮะแต่ร้านผมไม่มีอะไรมากหรอกก็ทำตามที่ผมบอกก็พออ่ะมามามาเดี๋ยวผมสอนงานให้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะถึงแล้วอันเนี้ยครัวเอาไว้เตรียมวัตถุดิบ
ทำไมห้องครัวมันรกแบบเนี้ย แล้วหมูกับผักทำไมไปกองที่พื้นมันไม่สกปรกหรอ
นี่ คุณเคยทำงานร้านอาหารปะ จะครัวร้านไหนเนี่ยมันก็อย่างนี้ทั้งนั้นแหละ ก็เนื้อที่มันไม่พอนี่ มันก็ต้องวางไว้กับพื้นจะได้หยิบจับง่ายๆด้วย
แต่แบบนี้มันสกปรกนะคุณ แล้วไหนจะน้ำที่มันไหลออกมาจากขยะนั่นอีกอะ เชื้อโรคมันจะไม่ไปปนในอาหารเหรอ
คุณอย่ามาอนามัยแถวนี้ได้ปะ หึ เชื้อโรคอะไร เดี๋ยวพอลูกค้าเอาหมูไปย่างเอาผักไปลวกเนี่ยเชื้อโรคมันก็ตายหมดแล้ว นี่จะมาทำงานหรือจะมาติเนี่ย
ทำค่ะทำ
โอเค เออถ้างั้นขั้นแรกก็เอาหมูเนี่ยหมักรวมกันแล้วเดี๋ยวค่อยแบ่งไปเสิร์ฟให้ลูกค้าอ่ะฮะ ผักเนี่ยถ้ามันไม่มีดินก็ไม่ต้องล้างเปลืองน้ำ
ไม่ต้องล้างเลยเหรอคะ
ก็ใช่ดิ ผมทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้วมันก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย ทำตามที่ผมบอกแหละ ไอ้เชื้อโรคเนี่ยเดี๋ยวพอมันโดนไฟมันก็ตายไปเองแหละ โอเคไหม
เออค่ะค่ะ
เออ
เออ ว่าแต่ คุณได้กลิ่นเหม็นเน่าอะไรไหมคะ ฉันได้กลิ่นมาสักพักแล้วอะ
อ๋อ น่าจะถังขยะนี่แหละผมทิ้งไว้เป็นอาทิตย์แล้ว เอางี้ เดี๋ยวคุณหมักหมูไปแล้วกันเดี๋ยวผมเอาขยะไปทิ้งเอง
ค่ะค่ะ
อืม เอ้า
เฮ้ย
โถ่หลุดมือ
คุณ
โอ้โห
เฮ้ยคุณทำไงดีอะอย่างนี้ก็เสียของแย่เลย
เฮ้ยเสียคงเสียของอะไรเล่าก็แค่หยิบขยะออกแค่นั้นเองเนี่ย
เฮ้ยคุณมันจะดีเหรอ
ทำไมอ่ะ
ฉันว่าแบบนี้มันสกปรกนะ
นี่ของอ่ะมันมีต้นทุนนะจะให้ผมเอาไปทิ้งเนี่ยผมก็ขาดทุนนี่ทำตามที่ผมบอกนี่แหละอย่าเรื่องมากได้ปะ
ค่ะค่ะค่ะงั้นงั้นฉันขอเอาหมูไปล้างน้ำสักหน่อยนะ
ไม่ได้ ผมใส่ผงหมักลงไปแล้ว ถ้าล้างก็ต้องใส่ผงหมักใหม่ดิเปลือง เออ นี่นี่หยุดก่อนเลยใช้ทัพพีเนี่ยเมื่อไหร่มันจะเข้ากันมานี่ มันต้องใช้มือใช่ไหมเนี่ยผสมนิดเดียวเนี่ยเข้ากันแล้วนะเห็นไหมเออ
แต่ว่า มือคุณเพิ่งจับขยะมาเมื่อกี้แล้วคุณก็ยังไม่ได้ล้าง มัน สกปรกนะคุณ
อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ได้ปะ ฮะ นี่สรุปใครเป็นเจ้าของร้านเนี่ยผมหรือคุณ
คุณ
เออก็ทำทำตามไปเถอะนะ ทำนี่ผมทำให้ดูนี่เออ
โอเคค่ะ
แค่นั้นเอง อะไรวะ
คิดผิดหรือคิดถูกเนี่ยมาสมัครงานร้านนี้เนี่ย
อ้าวแพทหมักหมูเสร็จแล้วเหรอ
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เอางั้นเดี๋ยวเตรียมดูความเรียบร้อยเลยเดี๋ยวเผื่อลูกค้าเข้า
ได้ค่ะ
เออ อ้าวเชิญนั่งเลยครับเชิญเลยครับ ครับ <coughs> สวัสดีครับคุณลูกค้ารับกี่ชุดดีครับ
เอาหนึ่งชุดค่ะแล้วก็น้ำเปล่าด้วยนะคะแก้วหนึ่ง
จริงเปล่า
ได้ครับ พวกน้องรับอะไรครับ
เอ่อเอาหมูกระทะสองชุดค่ะแล้วก็น้ำโค้กหนึ่ง
ได้ครับได้ครับ
ขวด อย่าลืมน้ำแข็งนะ
ได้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 เออยืนมืออะไรอยู่แล้วไปเตรียมของให้ลูกค้าดิ
ค่ะค่ะค่ะ
เออ รอแป๊บหนึ่งนะครับหมูร้านเรานี่นุ่มๆอร่อยด้วยนะฮะ
ค่ะ
<laughs> มันจะรู้เรื่องเพราะว่า แน่ มัวทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมชักช้าจังอะ ไม่เห็นเหรอลูกค้าเขารออะอ๋อไปเสิร์ฟได้แล้ว
ค่ะค่ะ
เออแล้วก็อยู่ดูแลลูกค้าข้างนอกเลยเผื่อเขาสั่งเพิ่มเดี๋ยวผมจัดผักอยู่ที่เนี่ย
ค่ะค่ะ หมูมาแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอ่อ ห้องน้ำไปทางไหนคะ
อ๋อด้านในเลยค่ะ
อืมค่ะ
มาแล้วครับชุดผักที่สั่งเพิ่มได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างครับรสชาติอาหาร
อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> ชื่นใจครับ
ขอพักเล่นโทรศัพท์แป๊บนะ เฮ้ยแก นี่มันร้านหมูกระทะร้านนี้นี่ เนี่ย
อะไรวะแก
แกดูสิ มีคลิปหลุดหลังร้านออกมาหืมทำสกปรกโสโครกมากเลยอะ
อี อย่างนี้จะไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเหรอวะแก
หืมแล้วกินไปตั้งเยอะด้วยสิ
เออมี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 อะไรเหรอครับคุณลูกค้า
หืม นี่แกดูนี่สิ ทำของสกปรกโสโครกแบบเนี้ย ใครจะรับผิดชอบ
เออ ยายแพท นี่แกกล้าอัดคลิปแล้วโพสต์ลงโซเชียลประจานร้านฉันเลยเหรอ โหนี่เสียแรงนะที่ฉันรับเธอเข้ามาทำงานเนี่ย
ฉันเปล่านะคะฉันไม่ได้ทำ
ถ้าไม่ทำแล้วใครจะทำทั้งร้านก็มีแค่ฉันกับแกแค่สองคนเนี่ย
ฉันเป็นคนทำเองแหละ ห้องน้ำไปทางไหนเนี่ย หรือว่าทางนี้ นี่มั้ง
อืมไม่โดนด้วยไอ้ยุงนี่นี่ ไอ้
เฮ้ย ทำไม สกปรกโสโครกแบบนี้อ่ะ เฮ้ย ทำเขาไปได้ยังไงเนี่ย แบบนี้ไม่ได้ละ ต้องถ่ายคลิปประจาน
แน่ โอ้ย เอ้ย อีกหน่อยแล้วกัน แถมแถมอืม
อี สกปรก
คุณ คุณทำแบบเนี้ยร้านผมก็เจ๊งอะดิ
คุณรู้ไหม การขายอาหารเนี่ยความสะอาดอ่ะมันต้องมาอันดับหนึ่งนี่อะไรอ่ะเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ คุณไม่นึกถึงสุขภาพของลูกค้าเลยอ่ะ แบบเนี้ยก็สมควรโดนประจานสมควรและที่ร้านจะเจ๊ง
จริงอย่างที่ลูกค้าว่าเลยค่ะ ฉันอะพยายามเตือนเขาแล้ว แต่เขาอะไม่ฟังฉันเลย ฉันอะไม่น่ามาสมัครงานที่นี่เลยค่ะ ฉันโคตรรู้สึกผิดกับลูกค้าจริงๆนะคะ เออฉันต้องขอโทษลูกค้าทุกคนด้วยนะคะ ที่ฉันไม่ยอมบอกความจริงตั้งแต่แรก คือฉันก็เพิ่งมาทำงานที่นี่วันแรกด้วย ก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะคะว่าที่ร้านเนี้ยเขาทำสกปรกขนาดนี้อะค่ะ
นี่ขนาดว่ามีคนเตือนคุณแล้วนะคุณยังไม่ฟังคนแบบคุณเนี่ยนะไม่สมควรขายของให้คนอื่นหรอกฉันโทรแจ้งกรมอนามัยให้มาตรวจสอบแล้ว <laughs> รับรองร้านได้ปิดถาวรแน่
แจ้งกรมอนามัยเลยเหรอครับ เฮ้ยทำไมคุณทำงี้เนี่ย
หืมทำผิดแล้วยังจะมาโทษคนอื่นอีกนะของสกปรกแบบเนี้ยเอาไปกินเองเถอะ
เฮ้ยทำอะไรเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยหยุดเฮ้ยหยุดหยุดเฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ย
อี
เฮ้ยมันมันเจ็บ
ไป ไง
มันเฮ้ย เฮ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยพอพอผมจะไม่ทำแล้วโอ้ยโอ้ยผมจะไม่ทำแล้วครับจะไม่ทำแล้วครับโอ้ย พอพอพอโอ้ยผมขอร้องผมขอร้องผมจะไม่ทำแล้วครับผมจะไม่ทำแล้วครับผมจะไม่ทำแล้วครับผมสัญญาครับ